เชื่อไหมครับเส้นทางชีวิตกับเส้นทางขับรถเนี่ยผมว่า คล้ายกันมากนะ เอาง่ายๆชีวิตเราเริ่มเริ่มเดินออกมาเนี่ยก็เหมือนการขับรถอะบางครั้งนะครับเราจะไป มุ่งไปข้างหน้าอย่างรวดเร็ว บางครั้ง อาจจะมีสะดุด หยุดลง บางครั้งในชีวิตเจอสิ่งต่างๆมากมายเหมือนเราขับรถไปสองข้างทางบางครั้ง อาจจะมืดมนอาจจะริบหรี่ชีวิตริบหรี่มองไม่เห็นอนาคตก็มี
Te nun wilong
เห็นไหมบางครั้ง
te hai.
เบรกชีวิตก็เหมือนกันนะครับเบรกหัวทิ่มหัวตำ วิ่งไปชีวิตเราเดินไปบางครั้งก็เจอสิ่งสวยๆงามๆนะในในแต่ในแต่ละวันในแต่ละปีของชีวิตเรานะครับเราจะเห็นว่าคล้ายกันมากนะครับกับการ ขับรถเห็นไหมบางครั้งชีวิต ก็จะเจอสิ่งสวยๆงามๆเหมือนเราขับรถไปเจออะไรสวยๆงามๆไม่แพ้กันนะครับเหมือนกันเลยนะเพราะฉะนั้น ชีวิตเส้นทางชีวิตกับเส้นทางขับรถนี่เหมือนกันมาก เป็นไงครับทางเดินชีวิตกับ การใช้เส้นทางนะมันช่างเหมือนกันจริงๆแต่เชื่อไหมครับว่า มนุษย์กับเครื่องเครื่องยนต์นี่ก็คล้ายกันนะเครื่องยนต์ก็จะมีอะไรอ่ะมีข้อเหวี่ยงมีลูกสูบมีแหวน มีข้อต่อมีเส้นใย นะของสายไฟ ฝาสูบ นะมีเรื่องของท่อน้ำมันท่ออากาศคนเราก็เหมือนกันใช่ไหมครับคนเราก็มีข้อต่อมีข้อ เข่าข้อแขนมีเส้นเลือดฝอยเส้นเลือดใหญ่ มันจะเหมือนกันหลายๆเรื่องนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเราจะสังเกตได้ว่า เครื่องยนต์ถ้าเราใช้ไปนานๆเนี่ยมันก็จะมีการโทรมสึกหรอนะข้อวงข้อเหวี่ยงก็จะหลวม ก็จะมีอาการที่จะต้องซ่อมบำรุงหรือแม้กระทั่งลมหายใจจากไปคนเราก็เหมือนกันใช่ไหมครับพอมีอายุมากแล้ว ข้อเข่าข้อแขนต่างๆมีอาการเมื่อยล้าปวด ต้องซ่อมบำรุงต้องเข้าโรงพยาบาลโรงพยาบาลผมถึงบอกว่าไอ้สองอย่างนี้มันสัมพันธ์กันมากนะครับก็ ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขถ้าเรารู้อะไรต่างๆก็ดีนะ ก็นี่ก็เป็นข้อมูล ดีๆที่ฝากกัน